สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน พบกันที่สวนองุ่น ทุ่งเศรษฐี เมียงคุกหนองคายนะครับ เจอกันเช้านี้ วันที่ สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ เช้านี้ก็ มีอากาศที่ครึ้มแล้วก็เย็น อุณหภูมิลดลงได้สองวันแล้วนะครับอุณหภูมิก็ อยู่ที่สิบหกองศาครับต่ำสุดของวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมารับชม ต้นองุ่น หลังจากที่ ผมได้ทำการ ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ เพื่อกระตุ้น ตายอดของกิ่งเคนหรือว่ากิ่งแขนง ให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ หลังจาก ที่ยอดของกิ่งเคนของเขา มีลักษณะยอดตัน ไม่พุ่ง ได้ประมาณหนึ่งเดือน หรือเกือบสองเดือนหลังจากมีอากาศเย็น ก็ได้ทำการ ช่วยเขาด้วยการใส่ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับกระตุ้นยอดให้เขา แล้วก็สำหรับเช้านี้เราก็มาติดตาม ผล ว่าเขาจะมีการพัฒนาการ เป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ใส่ปุ๋ยได้ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับ ครับก็มาชม ต้นองุ่นนะครับหลังจาก ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับดูพัฒนาการของเขาว่ากิ่งเคนเขาเริ่ม มีแตกยอด ขึ้นใหม่หรือเปล่านะครับ นี่ครับลักษณะของ กิ่งเคน ที่ไม่มียอดนะครับยอดตันไม่พุ่ง อันนี้ก็ยัง ยังไม่งอกนะครับ แต่ว่าดูลักษณะใบของเขาก็ ยังมีเสียวสีเขียวเข้มนะครับ อันนี้ก็พันธุ์รูทพอเลตนะครับ สังเกตยอดนี้นะครับ ก็เริ่ม เริ่มมียอดแล้วครับเริ่ม เริ่มแตกละ ก็ บอกว่าเป็น พัฒนาการ ที่ ดีนะครับเริ่ม มีการจะแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้ว นี่ก็ยังไม่แตกครับ ส่วนกิ่ง ยาวกิ่งใหญ่เขาก็สุดค้างแล้วก็ เหลือช่วง บางบางช่วงที่ยังเขายอดกิ่งเคนไม่พุ่งนะครับ อย่างนี้นะครับยังไม่พุ่ง ก็ต้องรอดูอีก กันต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็อันไหนที่มียอดอยู่แล้วเขาก็จะ ยังคง ยอดเดินดีอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ต้นนี้ก็ จากฉีด ใส่ปุ๋ยนะครับก็ เริ่ม แตกยอดใหม่แล้วครับ นี่ครับ ก็ มาตามนัดครับ เริ่มแตก นะครับที่แรก กิ่งเคียนเขาก็จะ สั้นครับแล้วก็ ยอดก็จะ ตันนะครับ ก็อยู่นิ่งอยู่แบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ ไม่ขยับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับกระตุ้น ทายอดให้เขาออกนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแตกแล้วครับ ถือว่า ดีครับ เราก็จะได้เลี้ยง กิ่งเคียนของเขาก็ให้ยาว ให้เต็มค้างนะครับ ก็เนื่องจาก อันนี้เดือนนี้ก็ อีกสองวันก็เต็มหกเดือนพอดีนะครับสำหรับองุ่นที่สวนปลูก อายุของเขาก็ หกเดือนเต็มนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เริ่ม แตกเหมือนกันครับ ก็เริ่มแตกครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ กิ่งเคียนเขาก็จะได้ พุ่ง ยาวยืดต่อไปนะครับ นี่ครับ แตก ก็ ดีครับ นี่ก็กำลังเป็น ก็เริ่มแตก ทายอดครับ ก็รูทพอเลตนะครับ นี่ครับ ดูกิ่งนี้ครับ ก็เขาก็จะนิ่ง นิ่ง อยู่พักหนึ่งครับอยู่เป็นเดือนไม่ขยับ อันนี้เขาก็แตกยอดใหม่ละสำหรับ กิ่งเคนกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับ เคนเขาจะสั้นแล้วก็ตัน เห็นไหม อันนี้ก็ แตกละ อันนี้ ครับยอด พุ่งดีครับ ก็อันนี้ผมก็ใส่ ปุ๋ยทางดิน สูตร ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เพื่อกระตุ้น ตายอดเขานะครับของกิ่งเคน ไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับก็ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู การพัฒนา ก็เป็นไปในแนวทางที่ ดีครับก็แตก แตกตายอดใหม่นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งเคนเขาให้ยาวให้สุดค้างนะครับ เพื่อจะเอา ดอกนะครับ นี่ครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ใส่ปุ๋ยทางดินกระตุ้นตายอดให้เขาแล้ว ของผมก็จะมีการฉีดพ่นปุ๋ยให้อาหาร ทางใบช่วยเขาอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็จะมี ฉีด ก็จะเป็น ก็จะมีฉีดให้อาหารทางใบ ก็จะเป็น ของ นูเทคซูเปอร์เอ็นนะครับแล้วก็เพตตินอนธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ สารจับใบ ก็ ฉีด ช่วยกระตุ้น ให้เขา แตก ตายอดช่วยอีกทางหนึ่งนะครับ ก็วันคลิปหน้า เดี๋ยวถ้ามีการ ฉีดพ่น อาหารทางใบ ผมก็จะอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับยอดก็จะแตก ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่กิ่งเคนเขา แรกเขาจะตัน อั้นอยู่แบบนี้ ยอด ไม่ขยับ ไม่มีการแตก กิ่งเคนเขาก็จะสั้น ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับ ครับ นี่รุดพอลิตครับ ถือว่าผ่านนะครับ ยอดเขา แตก แตกเยอะเลยครับ อันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ควบคู่กันนะครับให้ ปุ๋ยทางดินกระตุ้นตายอดเขาแล้วก็ ฉีดพ่น ปุ๋ยอาหารทางใบให้เขาช่วยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ปุ๋ย ฉีดพ่นทางใบ ช่วงกระตุ้นนี้ผมก็จะฉีด สามถึงห้าวันครั้งหนึ่งนะครับก็จะฉีด ทีกันประมาณสามครั้ง อันนี้ก็ฉีดได้ หนึ่งครั้งแล้วครับ ก็ปุ๋ยก็สิบถึงสิบห้าวันนะครับ ให้ของ สูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ตอนนี้ก็ ให้ไปได้แล้ว หนึ่งครั้ง ก็จะให้อีก ครั้งหนึ่งในรอบตัดไปนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น พัน เฟรมซิดเลตนะครับ ยอด ว่าพุ่งดีครับ ครับ เฟรมก็เหมือนกันครับยอดเขาก็ ขั้น ตันไม่พุ่งนะครับตอนนี้ก็แตก มาใหม่แล้วครับ นี่ครับกิ่งเคียงเขาจะสั้นๆ นะครับ นี่ก็ แตก ตายอดครับ นี่เฟรมซิดเลตนะครับ นี่ครับ แตกตายอด อันนี้ก็ เขียนยอดนี้ก็มาสุดทางแล้วก็ได้ทำการ เบรกยอดให้เขา เพื่อนำอาหารไปเลี้ยงกิ่ง ที่สั้นแล้วก็ที่แตกใหม่ มานี้นะครับ ก็ เหมือนกันกันครับอันนี้ก็ เป็นพันธุ์ Beauty Seedless ครับ แตก แตกยอดเหมือนกันครับ นี่ก็เขาก็ ยอดก็ ตันเหมือนกันนะครับไม่พุ่ง นี่ก็ แตกแล้วครับ Beauty Seedless ครับ ก็อายุหกเดือนนะครับนี่ ก็อีกสองสามเดือน ก็คงจะได้ ดูกิ่ง ว่ากิ่งแก่ หรือยังนะครับกิ่งเคน ก็พร้อมที่จะ เอาดอก ครับ อันนี้ก็กิ่งเคนกิ่งนี้สี น้ำตาล เข้มแล้วอันนี้ก็แก่ เต็มที่แล้ว กิ่งนี้ ที่ซิลเล็ต อันนี้ก็กิ่งแก่แล้วกิ่งเคนเขา เฟรมซิลเล็ตครับยอดยาว พุ่งดีครับ ก็เริ่ม เริ่มแตกครับ แตกยอด ก็ดูต้นนี้ครับ Beauty Seedless จากที่เขาอั้นนะครับต้นนี้เหมือนกัน ไม่แตกเลยครับ อันนี้ก็ พุ่ง พุ่งดีเลยครับต้นนี้ นี่ Beauty Seedless นะครับ ก็กิ่งยาวแล้ว คงได้จัด แต่งกิ่งให้เขา ครับแตก แตกดีครับ ยอด ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยอดไม่เดิน หั่นอยู่เป็นเดือน ก็ ตอนนี้ก็ได้ แตกพุ่ง พุ่งดีครับ Beauty Seedless ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ ผมได้ทำการ กระตุ้น ยอดให้เขาเดินหลังจากยอดตันนะครับ ช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ก็ ยอดพุ่งแล้วก็ถือว่า น่าพอใจนะครับ สำหรับ ต้นองุ่นที่สวนทุ่งเศรษฐีนะครับ ก็หลังจากที่ ใส่ปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็ ฉีดพ่นอาหารทางใบ เพิ่ม เสริมให้เขาไปด้วยนะครับคู่คู่กันไปด้วย ก็ถือว่า โอเคนะครับยอดเริ่มเดินแล้ว ก็ถือว่าน่าพอใจครับสำหรับ หนึ่งอาทิตย์ที่ใส่ ปุ๋ย กระตุ้น ตายอดให้เขานะครับของกิ่งเคน ก็ ต้นองุ่นที่สวนก็ตอนนี้ก็อายุ หกเดือนนะครับหกเดือนเต็ม ก็ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็ สำหรับผมก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ถือว่าน่าพอใจ ก็เดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาคอยติดตาม ไปด้วยกันนะครับสำหรับต้นองุ่น ที่สวน ทุ่งเศรษฐี ก็จะมีสี่สายพันธุ์นะครับก็จะมี Beauty Seedless Flame Seedless ก็ Root Palette แล้วก็ไว้มะละกานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้อง ขอตัวขอจบคลิป นี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้ามีอะไรอัปเดต ผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้ดู ติดตามแล้วก็ดูการพัฒนาของต้นองุ่นที่สวน ทุ่งเศรษฐีก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ติดตามแล้วก็คอยลุ้น คอยติดตามการพัฒนาเจริญ เติบโตของต้นองุ่น ที่สวนองุ่นทุ่งเศรษฐี ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอจบคลิป ลงเพียงแค่นี้ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม